สวัสดีครับ
สวัสดี
พบกับผมอีกครั้งนะครับ FIFA FC เรียกง่ายๆว่า FC FIFA โคตรเกรียน
แล้วก็มาพบกับซีเชลลี่ซาซาอีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ mod map ของ Snowball อีกครั้งนะคะงง
part 3นะครับ ก็จะเป็นตึกช้างเนี่ยครับ ไม่ใช่อันเดิมนะครับ อันใหม่ครับ
คุณกระโดดทำไม
ผมไม่ได้กระโดดครับ คุณนะครับ โอเคมา เริ่มกัน
น่ารักจังเลย
คุณลงไปก่อนนะ
เดี๋ยวนี้คุณฟีฟ่าเขาจะเรียกฉันว่าซีเชอรี่เฉยๆนะ
ไม่ผมเรียกคุณว่าคุณนี่แหละมา
เมา
<laughs> ผมยืนตรงเนี้ย อันนี้ ก็อันนี้ก็ กุตุการะกาย
ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดี
ห้ามยืนบนนั้นดิโกน มันโกงนะ นี่ว่าจะเป็นอุ้ย นี่
อู้
รักตุการะกาย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้มันมีหลายชั้นนะอ้าวตายตายตาย
เรียบร้อย 1-0
โอเคค่ะ
โอเคครับ อย่าเพิ่งโจมตีผมนะ
โอเคโอเคได้ได้ได้
เดี๋ยวผมไปเอง มาเริ่มประจำมุม นับดิ
โอเคเริ่มเลยดีกว่า เพื่อการเสียเวลาเลย
<laughs> อุ้ย ครั้งที่แล้วผมบอกว่า 1-1
หนึ่ง
เริ่ม ครั้งที่แล้วบอกว่าผมจะถล่มใช่ไหมครับ ตานี้แหละ อย่าเพิ่งเดินมา มา อันนี้รอบที่ 1
ก็ชนะอีกแล้วนะ
ชนะบ้าแรง ใช่ แป๊บแต่มาเล่นใหม่กัน
คุณฟีฟ่าเขาชอบหลอนเลย
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรายอมตายก่อนดีกว่า โอเคตายแล้ว
ไม่นั่งไม่เลยรถไฟ เดินขึ้นแบบ small กันนี่ก็เอาไป ดู ดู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 อ้าวไปทำเพื่อ อุ้ยตกอยู่วะ เร็ว มาเริ่ม
อย่าเพิ่งเกิด
อาจจะผม
ข้างล่าง
นี่ก็ อันนี้ก็ มาดูกัน
แป๊บเดินขึ้นแป๊บเดินขึ้นแป๊บ
รถไฟก็มีไหมไม่เอาวะ
โอ้ยตาย
Here we go
ตายแม่ง
อย่าพึ่งนะ
เฮ้ยไม่ได้เก็บอันนั้นมาว่ะ เดี๋ยวตาย
มาเริ่มมาผม1แต้มแล้วมา
แป๊บนึงตายแป๊บ
โอ้ part นี้รู้สึกว่าจะปัญญายิ่งกว่า part 2อย่างเงี้ย ไม่ อ้วอ้ว
ทำไมถึงเราไม่เปลี่ยนด่านนะคะเพราะว่า
ด่านน้ำมัน รำคาญหูรำคาญตา
ด่านนั้นมันหายไปในแมปเราอะค่ะ นะคะ โอเคมาเลย อันนี้เราจะไม่มีการปรับปรุงแก้ไขเหมือนของเล่นเลยนะคะเราจะเล่นในสภาพเดิมค่ะ
ไม่มาเว้นเสร็จแล้ว
ก็คือสภาพแบบนี้เราก็เล่นแบบนี้ค่ะ
ไม่รู้ครับคุณชนะผมแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมาตาลุยครับ เพราะว่าคุณลองลงมาดิ
โอเคแป๊บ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 
มา
ข้ามไปดิ
แล้วคุณขึ้นไปเอาที่คุณหิมะ
คุณเดินน่ารักมากเลย
นี่ผมเดินนะก็กระโดดด้วย
หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล
ใช้คำเพื่อจีกีอีกแล้วอ่ะ
คำ
แล้วก็ตุกคาระก็ยอ
กินเค้กแป๊บ
กินเค้กแป๊บเอ้ย
เอ้ยโทษโทษโทษ
มา ไฟกัน
อย่าพึ่ง รอให้กินก่อนเฮ้ยอย่าพึ่ง
จบ
บอกว่าอย่าพึ่ง
นี้
นี่เหรอ นี่เราเล่นตลก
เกิดเลยเกิด จันดาเอาผมตกวะ มัน สุดโกงของเรามาอีกแล้ว เองเหรอ คุณเชอรี่เขาจะทำเราไม่ได้เลย แม้แต่จับต้องตัว กวน
ก็จบลงไปแล้วสำหรับ part นี้ part นี้อาจจะปัญญาอ่อน เอ้ยแป๊บหนึ่งนะ part นี้มีกี่ part นะ
หืม
part นี้มีกี่ part
part นี้มีกี่อันเนาะ
มีกี่ part
แบบ 3
โอเค part อันนี้คือ part จบเลยใช่ไหม
ยัง part จบแล้ว part ที่5ไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่ต้องบอกว่า part จบก็คือ
คุณ
ไม่เป็นไร
มานี่หน่อย
นะ
ยืนอยู่ตรงนี้ ยืนนะแหงนหน้ามองฟ้า ยืนตรงเนี้ย แหงนแล้วหันหน้าไปทางรถไฟเอาแหงน
อ่ะ
จะบินคนไทยบินได้ ตายไหม
คุณอย่าเกลียนดิไม่ตายเว้ย
คนไทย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  คนไทยบินได้
คุณ ปัญญาอ่อนเหรอคุณโอเคเร็วๆค่ะ
มาจบไปโอเค อ่ะตอนนี้ไม่ต้องยืนคู่กันแหละอ่ะขอจบเลยนะคะ
อย่าเพิ่งเดินมา
เพราะว่าคุณเชอรี่เขาปัญญาอ่อนกันอยู่
อย่าเพิ่ง
ตอนนี้ไปถ่ายกับลาวามั่ง
ไปถ่ายตอนตกนะโอเคเดี๋ยวกำลังตกไปนะ
ไม่ตอนนี้ผมจะถ่ายข้างล่าง
คุณขุดอย่าขุดคุณให้ตายนะ
เร็วดิมา
อยู่ด้านล่างแล้วเนี่ย
ลงด้านล่างนี้ลงมาดิ
อยู่ตรงลาวา
ไม่ใช่บอกให้ออกมาข้างนอกเร็ว
ต้องหรอกผมอยู่ตรงลาวานี่แหละ
มาแบบนั้นคุณไม่ต้องมานะ
ช็อตตายโอเคมา
ตกมาเลยกระโดดมาเลย คุณเห็นผมมาอยู่ตรงหลุมเนี่ย มาตอนนี้ว่าถ่ายแบบมืดๆกระโดดดูเนี่ยเห็นปะ
เห็นแล้ว
ตกมา แล้ว โอเคนะครับ เห็นไหมครับ
ครับ
ผมเป็นไก่แจ้ครับ มาเริ่มโอ้ย มาครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ